ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการผลิตข้าว ทั้งการผลิตเพื่อการบริโภคภายในประเทศ และเพื่อการส่งออกสู่ตลาดโลก การทำนาข้าวนั้น นอกจากจะต้องใช้พันธุ์ที่ดี มีน้ำและปุ๋ยที่สมบูรณ์แล้ว กระบวนการผลิตข้าวที่สำคัญ ยังคงต้องนำเทคโนโลยีเครื่องจักรกลการเกษตรเข้ามาใช้ ด้วยระบบการบริหารจัดการเครื่องจักรกลเกษตรในนาข้าวที่ดี นอกจากจะช่วยลดต้นทุนการผลิตแล้ว ยังช่วยเพิ่มผลผลิตได้ด้วยเช่นกัน เนื่องด้วยเครื่องจักรกลเกษตร สามารถทดแทนแรงงานที่กำลังขาดแคลนอยู่ในปัจจุบัน อีกทั้งช่วยลดการสูญเสียเวลา ซึ่งเกษตรกรสามารถใช้เวลาที่เหลือจากการทำนา มาทำอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวได้อีกทางหนึ่ง โดยเครื่องจักรกลการเกษตรที่พัฒนาสำหรับนำมาใช้ในการทำนาข้าวนั้น มีครบทุกกระบวนการ ทั้งเครื่องจักรกลเกษตรสำหรับเตรียมดิน ปลูกข้าว ดูแลบำรุงรักษา และเก็บเกี่ยวข้าว ซึ่งควรเลือกใช้ให้เหมาะสมต่อการใช้งาน เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด